โอ้
Good morning ครับนายก
อ๋อ Good morning ค่ะ คุณยันยง
นี่คือตารางงานของวันนี้ครับท่าน
โอเคเดี๋ยวฉันทำกิจวัตรประจำวัน เดี๋ยวตามออกไปนะ
ได้ครับผม
โอเค เพื่อสุขภาพผิวและข้อที่ดี
เชิญวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ 38.5 ผ่านได้ครับ 57.5 ผ่านได้ครับ 83.5 ผ่านได้ครับ
Good morning, lady and gentlemen. สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักค่ะ ดิฉันนายกเทศมนตรีหญิงแคทเธอรีนมื้อนี้ก็เป็นรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานเทศกาลเสียหญ้าประจำปีของ Our Village หรือว่าหมู่บ้านเฮานะคะ ขอให้ทุกท่านตั้งใจทำจิตอาสานี้ให้ดีที่สุด ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ตกมาปีนี้ซะแม่นข้อเข่าไปหมดแล้ว
แต่ว่าแต่ข้อแต่เข่า เบิ่งผิวพรรณซะแน่ หน้ากะแหล่ปื้อๆ อยู่ ฟันกะตกกาเบิดเนี่ย
เรียนเชิญนายกเทศมนตรีหญิงเสียหญ้าเป็นปฐมฤกษ์นะครับผม
อ๋อ ได้เลยค่ะ
ครับ
เบิ่งดูลาวกะกระฉับกระเฉงดีเนาะพุ้นน่ะ เบิ่งดู
ลาวก็ออกงานดูอยู่เด้เธอ
ดีมากครับ ดีมากครับ
ผิวพรรณลาวสดใสอ่องต่องอยู่เนี่ย
อนุญาตรินน้ำนะครับ
โอ้ คุณยันยงนี่สมกับเป็นเลขาข้อย
ครับผม
นี่อุตส่าห์เตรียมซีวิตาแอคทีฟ 71 คอลลาเจนพลัส ดีเด้อคุณยันยงเด้อสิบอกให้ คอลลาเจนยี่ห้อนี้ดีอีหลี
ครับผม เดี๋ยวผมช่วยครับ
อ๋อ ค่ะ บอกเลยว่าซีวิตาแอคทีฟ 71 คอลลาเจนพลัสนี่ ท้าพิสูจน์ผลลัพธ์ 7 มิติผิวและข้อเลยเด้คุณยันยง แตกต่างและเหนือกว่าจากคอลลาเจนแบบเดิมๆ ใส่คอลลาเจนไดเปปไทด์สิทธิบัตรจากญี่ปุ่น โมเลกุลน้อยที่สุด 100% โดยบ่ผสมคอลลาเจนโมเลกุลใหญ่ชนิดอื่น เข้มข้นและก็ดูดซึมถึง 70 เท่า พิสูจน์แล้วว่าพุ่งตรงเข้าชั้นผิวและก็ข้อเข่า เลยมีประสิทธิภาพในการดูแลผิวและข้อเข่าสูง มีงานวิจัยว่าเพิ่มความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นให้แก่ผิว เป็นคอลลาเจนชนิดเดียวที่ อย. ญี่ปุ่นอนุมัติเรื่องความชุ่มชื้นของผิวที่ดีขึ้น อร่อย แซ่บ บ่มีน้ำตาล บ่มีไขมัน บ่คาว ชงง่าย นี่คือเหตุผลที่ข้อยต้องดื่มซีวิตาแอคทีฟ 71 คอลลาเจนพลัสซุมื้อ เบิ่งทุกคน ขาวใสกิ๊ก ดื่มง่าย พ่อแม่พี่น้องคะ เชิญค่ะ เชิญ เชิญเลยค่ะ บ่ต้องเกรงใจกัน มา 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 คอลลาเจนยี่ห้อนี้บ่คือไผ บอกเลย กินกับบ่คาวเด้ กินง่าย ดีต่อผิว ต่อข้อต่อตัว ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะ ดื่มได้นะ ดิฉันนายกเทศมนตรีหญิงแคทเธอรีน ใคร่ขอเปิดงานโครงการช่วยปลาขึ้นจากน้ำ ณ โอกาสนี้ค่ะ
หมู่ฉันขอขอบคุณท่านนายกหญิงแคทเธอรีนหลายๆ จ้า
ค่ะ
หลังจากที่พวกฉันกินคอลลาเจน ข้อเข่าพวกฉันก็ดีขึ้นจ้า
โอ้ จ้า
ผิวพรรณก็เปล่งปลั่ง
ค่ะโอ้
สดใส
สังเกตได้ สังเกตได้
พวกหมู่ฉันก็เลยอยากตอบแทน ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญ
มาเด้อขวัญเอ้ย
มามื้อนี้บ่ย้านผีดอกเด้อ แฮ่งอยากเจออยากพ้อ แถวของแต่ผี
ท่านนายกค่ะ ขอถามหน่อยค่ะ คอลลาเจนที่เฮากินน่ะมันชื่ออีหยังค่ะ
อ๋อ ชื่อซีวิต้าแอคทีฟ 70X คอลลาเจนพลัส อุ้ย ดูแลผิวของเฮา ทั้งข้อต่อเฮา เจ็ดมิติเรื่องผิวและข้อต่อ นี่กินประจำ กินประจำ กินแล้วเป็นจังใดแน่ โอ้ เห็น อุ้ย ตอนนี้เด้อ มีโปรโมชั่นลด 60% เหลือเพียง 1,359 บาท จากปกติ 3,398 บาท สำหรับขนาด 62 ซองเด้ ตั้งแต่วันที่ 7 จนฮอด 27 เมษายน 2565 ที่วัตสันทุกสาขาเด้อ วัตสันเด้อ บ่แม่นวัดป่า
วัตสัน
วัตสัน ต้องไปซื้อให้ถืกหม่องเด้ เพราะโปรนี้มันสิเบิดเขตฮอด 27 เมษา เอ้า ซีวิต้าแอคทีฟ 70X คอลลาเจนพลัส